เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดยโสธร จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดยโสธร ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน และนางวิไล ยูฮันเซ่น สหกรณ์จังหวัดยโสธร กล่าวต้อนรับ โดยมีหน่วยงานราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดยโสธรและกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวนกว่า 400 คน ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส.ยโสธร จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ด้วยวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดยโสธร จึงได้กำหนดจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดยโสธร ประจำปี 2565 ในวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย
ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางวิไลยูฮันเซ่นสหกรณ์จังหวัดยโสธร ในนามของส่วนราชการและขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดยโสธรประจำปี 2565
และเพื่อแสดงออกถึงพลังความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของขบวนการสหกรณ์ไทยมาตลอด จนเป็นการประชาสัมพันธ์ งานด้านการสหกรณ์ ซึ่งยึดถืออุดมการณ์ในการช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มุ่งมั่นแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจ สังคมให้แก่สมาชิกและชุมชนมาตลอด จนเวียนมาบรรจบครบรอบในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย พิธีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ การเดินขบวนพาเหรดอย่างสวยงามตระการตาของขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดยโสธร พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย พิธีกล่าวสดุดีพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย
สหกรณ์ขึ้นในประเทศไทย และต่อมาสหกรณ์ได้แพร่ขยายไปทั่วประเทศ จนพระองค์ท่านได้รับการยกย่อง เป็นพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย
การอ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติ พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัด การมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนลูกหลานสมาชิกสหกรณ์ที่มีผลการเรียนดี การออกร้านจำหน่ายสินค้าของขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดยโสธรและผลิตภัณฑ์ของสมาชิกโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร เช่น การจำหน่ายปุ๋ยมูลโค การจำหน่ายหอมแดง กระเทียม ผักอินทรีย์ ผักไฮโดรโปนิก การจำหน่ายผ้าฝ้ายแปรรูป เครื่องจักสาน การจำหน่ายไม้กวาดดอกหญ้า ข้าวปลอดภัย ข้าวอินทรีย์ ซึ่งเป็นผลผลิตของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การแข่งขันกีฬามหาสนุก กีฬาเปตอง เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดยโสธร ทั้งนี้ การดำเนินการจัดกิจกรรมงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ได้ปฏิบัติตามแนวทางและมาตรการเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ของจังหวัดยโสธรอย่างเคร่งครัด
ราคาเท่าไหร่ครับนั่น
อันนี้120ค่ะ
หอมแล้วครับหอม
หอม 4 กิโลร้อยครับ 4 โลร้อยค่ะ
ครับจากไสครับนี่จากไส
จากวัดพ่อวังค่ะ
คุณอรชรเอาอะไรมาจำหน่ายครับวันนี้
มีมะเขือเทศแล้วก็มีผักสดค่ะ
ขายยังไงครับ
อันนี้ก็คือโลละ80 บาท แล้วก็มีวุ้นน้ำอ้อยค่ะ
กล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องละ15 บาท
โอ้ครับผมแล้วผักถุงขายยังไงครับผัก
ผักถุงละ20 บาทค่ะ มีผักกาดแก้ว มีอิตาลีแล้วก็มีเลสโคลอค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับจากสหกรณ์อะไรครับ
แก้วค่ะ
เอาอะไรมาจำหน่ายครับวันนี้
วันนี้มีผักไฮโดรโปนิกมีสลัดโรแล้วก็แซนด์วิชนะคะ
ไหนครับยกขึ้นดูหน่อยครับ ขายยังไงครับ
อันนี้ถุงละ10 บาทค่ะ มาจำหน่ายให้กับพี่น้องสหกรณ์ของเราเองเราเลยให้ราคาถูกค่ะ เป็นกันเองเลยค่ะ
มาจากไสครับนี่
เจริญค่ะ
เอาอย่างมาขาย
เอาน้ำอ้อยกับตะกร้าจ้า
ขายจังไหนเนี่ย
เป็นขวดละ4
ประเทศสำหรับประเทศไทยเมื่อพ.ศ. 2458